ใครที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมจะรู้ดีเลยนะคะว่า การรายงานข้อมูลที่เคยทำกันมาเนี่ยมันค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็กระจัดกระจายมาก แต่ว่าทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนไปครับด้วยแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า iSingleForm ที่จะมาปฏิวัติวงการเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่ายๆ เลยว่ามันคืออะไร แล้วผู้ประกอบการต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงบ้าง ที่ผ่านมาหลายคนคงเคยเจอปัญหาที่ว่า ต้องรายงานข้อมูลผ่านหลายระบบมาก แถมข้อมูลบางอย่างก็ซ้ำซ้อนกันอีก แต่ข่าวดีก็คือ iSingleForm เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ มันคือการปรับกระบวนการทั้งหมดให้ง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักภาพรวมของแพลตฟอร์มนี้ก่อน แล้วก็จะไปดูวิธีเข้าใช้งาน การเปลี่ยนแปลงของข้อมูลเดิมที่คุ้นเคยกันดี ไปจนถึงส่วนที่สำคัญมากๆ ก็คือ ข้อมูลใหม่ๆ ที่ต้องรายงาน และปิดท้ายกันด้วย deadline ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด พร้อมกับเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาทำความรู้จักเจ้า iSingleForm กันก่อนดีกว่าครับ ว่าจริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ iSingleForm ก็คือแพลตฟอร์มกลางแค่ที่เดียว ที่จะรวมการรายงานข้อมูลของภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดเอาไว้ด้วยกัน จบเลย ไม่ต้องสลับไปสลับมาระหว่างหลาย ๆ ระบบให้วุ่นวายต่อไป ทุกอย่างจะถูกจัดการให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มใช้งานมันได้ยังไงล่ะ ไม่ยากเลยครับ มาดูขั้นตอนกันเลย การเข้าใช้งานนี่บอกเลยว่าง่ายมาก ๆ ครับ แค่เข้าไปที่เว็บ i-next.industry.go.th จากนั้นก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับรหัสผ่านของเรา ยืนยันตัวตนด้วยแคปชั่นนิดหน่อยเพื่อความปลอดภัย พอกดเข้าสู่ระบบปุ๊บ ก็จะเจอหน้าหลักของแพลตฟอร์มเลยทันทีครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้ว ในส่วนนี้จะเน้นไปที่การอัปเดตแบบฟอร์มเดิมๆ ที่ผู้ประกอบการน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว อย่างพวกรง8กับรง9นะครับ มาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรใหม่ๆ ที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้าง โอเค มาดูการอัปเดตที่สำคัญกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลทั่วไปเนี่ย จะมีการเพิ่มเรื่องการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวหรือ Green Industry เข้ามาด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็จะสะท้อนเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนของโรงงานได้ดีขึ้น ส่วนในฟอร์มรองอปาดนะครับ จะมีให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับแหล่งที่มาของไฟฟ้าและน้ำเพิ่มขึ้นมา และที่สำคัญเลยคือ ถ้าเรากรอกว่ามีสินค้ารับมา จะต้องระบุแหล่งที่มาด้วย ส่วนฟอร์มรองอ9ก็จะมีการปรับปรุงภาพรวมของข้อมูลการรายงานเช่นกันครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือชุดข้อมูลใหม่เอี่ยมที่เราจะต้องรายงานเพิ่มเข้ามา ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะถูกแบ่งตามประเภทของผู้ประกอบการด้วยครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มโรงงานก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้าง สำหรับกลุ่มโรงงานนะครับ จะมีข้อมูลใหม่ที่ต้องรายงานเพิ่มขึ้นมา 2 ส่วนหลักๆ เลย อย่างแรกคือข้อมูลการใช้แร่ทุกชนิดตามใบอนุญาต และอีกอย่างที่สำคัญมากๆ ก็คือ ข้อมูลการระบายมลพิษ หรือที่เรียกว่ารว1 2 และ 3 ครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ภาครัฐมีข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมที่ครบถ้วนมากขึ้น ทั้งเรื่องมลพิษทางอากาศและทางน้ำเลย ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อมูลใหม่สำหรับผู้ประกอบกิจการในภาพรวมกันบ้างครับ สำหรับผู้ประกอบกิจการทั่วไป ข้อมูลใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจะเน้นไปที่เรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสำแดงข้อมูลวัตถุอันตรายที่เรามีในครอบครอง รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่จัดเก็บ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ไปจนถึงข้อมูลการจัดเก็บแร่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือกรอบเวลาหรือ deadline ต่างๆ รวมถึงเครื่องมือใหม่ๆ ในระบบ ที่จะเข้ามาช่วยให้การรายงานข้อมูลของเราสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับ สไลด์นี้ต้องตั้งใจดูกันดีๆ เลยนะครับ เพราะเป็นเรื่องของกำหนดการสำหรับปี 2569 ครับ ไตรมาสที่ 1 จะต้องรายงานภายในเดือนเมษายน ส่วนไตรมาสที่ 2 ข้อมูลจะต้องส่งภายในวันที่ 31 กรกฎาคม พอถึงไตรมาสที่ 3 ก็ต้องรายงานให้เสร็จภายในเดือนตุลาคม และสุดท้ายไตรมาสที่ 4 ของปี 2569 จะต้องรายงานให้เสร็จภายในเดือนมกราคมของปีถัดไป คือปี 2570 นะครับ และเพื่อให้การทำงานของเราง่ายขึ้น ระบบใหม่นี้ไม่ได้มาแค่ฟอร์มเปล่าๆ นะครับ แต่มีเครื่องมือดีๆ มาช่วยด้วยเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นแชทบอทที่คอยตอบคำถามเบื้องต้น มีระบบแจ้งเตือนกันลืม สามารถสร้างไฟล์ PDF เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ แล้วก็มีแดชบอร์ดที่ช่วยสรุปข้อมูลสำคัญๆ ให้เห็นเป็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปภาพใหญ่ของเรื่องนี้นะครับ iSingleForm เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิธีการกรอกเอกสารจากแบบเดิมไปเป็นแบบใหม่ แต่มันคือการยกระดับภาคอุตสาหกรรมของไทยทั้งระบบ ให้เป็นระบบที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ และมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ แล้ววันนี้ภาคอุตสาหกรรมของเราพร้อมสำหรับก้าวที่สำคัญครั้งนี้ สู่การรายงานข้อมูลในยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบแล้วหรือยัง